สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 4 กับวันที่ 5 พฤษภาคมปี 66 นะ VIP กับดาวโจนส์ปกตินะคะ ดาวโจนส์ธรรมดาเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 53 57 58 80 81 82 83 85 87 นะ 582 075 085 380 หรือจะ783 ก็ได้เด้อ 50 508 จับคู่ก็58 85 70 07 78 87 5005 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปดาวโจนส์2กับ5 4กับ7 20 21 24 25 27 29 50 51 52 54 57 58 59 นะ 247 752 295 242 จับคู่ก็2552 2442 2772 5775 4774 เนาะ อันนี้ของเราก็เข้าทั้งสองแนวทางเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ5กับ7มาเหมือนกันเด้อ ต่างกัน2กับ4 8กับ0เนาะ ก็280 480เนาะ หรือ7024 824ก็ได้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ